คุณจำไว้นะ นิสัยของคนเกิดวันที่ สิบสาม ก่อนที่จะไปฟังลักษณะนิสัยของคนเกิดวันที่ สิบสาม ฝากกดหัวใจและคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไปดูหรือกดแชร์เพื่อนๆ ที่เรารู้จักนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต คนเกิดวันที่ สิบสาม คือเพื่อนขี้อ้อน เป็นคนน่ารักมาก ไม่ว่าโดยบุคลิกภาพภายนอกที่อ่อนหวานแช่มช้อย หรือภายในจิตใจที่ซื่อตรงอ่อนโยนเมตตาปราณี และเต็มไปด้วยน้ำใสใจจริง คนเกิดวันนี้รับรู้ความดีง่ายใจอ่อนและมักพอใจที่เอื้อเฟื้อผู้อื่น เป็นคนสนใจในการเรียนรู้และปฏิบัติธรรม ปราศจากเล่ห์เหลี่ยมมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวและหน้าที่การงานสูง ต้องการให้ชีวิตมั่นคงเป็นอันดับแรก ดังนั้นจึงต้องทำงานหนักและทำได้อย่างไม่ย่นย่อท้อถอย เป็นคนอดทนได้ที่จะรอพอที่จะรอผลอันยาวนาน คนเกิดวันที่ สิบสาม มีจุดอ่อนอยู่ตรงที่เป็นคนอ่อนไหวง่าย น้อยใจเก่ง คุณอาจเห็นน้ำตาได้บ่อยๆ นอกจากนี้คนเกิดวันนี้ยังเป็นคนชอบตัดสินใจตามผู้ใหญ่ เชื่อผู้ใหญ่มากกว่าตนเอง อาจเป็นเพราะได้อาศัยอยู่ในครอบครัวที่ดี ได้พึ่งพาอาศัยพ่อแม่ตลอด พอมีปัญหาอะไรก็วิ่งไปหาพ่อแม่ก่อนเสมอ เขาจะทุ่มเทความรักให้กับใครก็ได้ ถ้าคุณพิสูจน์ให้ประจักษ์ว่าคุณมีความจริงใจต่อกันอย่างแท้จริง แล้วก็จะรักจนสุดใจและจะรักอยู่อย่างนั้นไปจนชั่วชีวิตแม้คุณจะแต่งงานไปกับคนอื่นก็ตาม คารมคนเกิดวันนี้ร้ายกาจยิ่งกว่าอาวุธใดๆ และเป็นการยากที่จะทำให้คนเกิดวันนี้หายโกรธ เขาต้องการรับบทรักที่นุ่มนวลค่อนข้างเคร่งศีลธรรมและค่อนข้างอนุรักษ์นิยมในทุกเรื่องยกเว้นเรื่องกามารมณ์ คุณเพียงเริ่มต้นบทแรกกับคนที่เกิดวันนี้บทเดียว บทที่สองและบทต่อๆไปคุณค่อยๆตามให้ทันก็แล้วกันคำทำนายวันเกิดยกมาจากตำราพรหมชาติฉบับพิสดารพูดถึงภาพรวมกว้างๆของบุคคลที่เกิดในวันนั้นๆ เนื้อหาบางส่วนอาจขัดแย้ง เกิดวันเดียวกันมีนิสัยเหมือนกันในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะมีตัวแปรทางโหราศาสตร์อื่นๆ เช่นเดือนเกิดปีเกิด แต่นิสัยบุคคลวันเดียวกันหลักๆ ก็มีส่วนที่คล้ายกันเป็นส่วนใหญ่ ขอให้ท่านพิจารณาด้วยปัญญา ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อาจารย์ขอให้กดหัวใจและคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไว้ทบทวนหรือกดแชร์คนที่รัก เพื่อที่จะได้ทราบความหมายของเลข สิบสาม นะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย